เป็นไงบ้างครับสำหรับการ TodBotRien จากภาพยนตร์เรื่องสัปเหร่อไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการอยู่กับปัจจุบันที่ตัวละครอย่างเซียงเนี่ยนะครับติดหลงอยู่กับอดีต ไม่สามารถที่จะอยู่กับปัจจุบันได้จนเกิดความทุกข์การ TodBotRien ข้อที่2เนี่ยในฉากที่ลุงศักดิ์ที่เป็นสัปเหร่อได้พูดกับเจิดเนี่ยเป็นฉากที่เรียกน้ำตามากเลยนะครับได้ทำให้เจิดได้เข้าใจถึงกฎไตรลักษณ์ของพระพุทธองค์ว่าในโลกนี้ไม่มีอะไรยั่งยืน ทุกอย่างมีเกิดขึ้นมีตั้งอยู่และดับไป เรื่องนี้ให้ข้อคิดเป็นอย่างมากนะครับสำหรับภาพยนตร์เรื่องนี้สำหรับทาง TodBotRien เนี่ยต้องขอบอกเลยว่าเรื่องของกฎไตรลักษณ์เนี่ยเป็นอะไรที่ทาง TodBotRien เห็นจากภาพยนตร์เรื่องนี้ จึงหยิบยกขึ้นมา TodBotRien ให้ผู้ฟังทุกท่านได้รับฟังกัน ในส่วนของหัวข้อที่ 3 เรื่องของ 6 ปีสู่หนทางแห่งความสำเร็จ เรื่องนี้ครับพิสูจน์ให้เห็นอย่างชัดเจนว่าคนเราเนี่ยหากต้องการทำอะไรเนี่ยการสำเร็จเพียงระยะสั้นเนี่ยถามว่ามีโอกาสเกิดขึ้นได้ไหมมีโอกาสเกิดขึ้นได้ครับ แต่มันมีน้อยเคสเป็นอย่างมาก เกิดขึ้นแล้วสามารถรักษาสามารถยืนระยะได้หรือเปล่า อันนี้คือสิ่งสำคัญ ภาพยนตร์สัปเหร่อนะครับจากจักรวาลของไทบ้านเดอะซีรี่ส์ทำให้เราเห็นแล้วพิสูจน์ให้เราเห็นแล้วว่ามันเป็น 6 ปีแห่งความทุ่มเทจากทีมงานไทบ้านเดอะซีรี่ส์ทาง TodBotRien ก็ขอขอบคุณผู้ฟังผู้ติดตามผู้รับชมทุกท่านนะครับ ที่เข้ามาเป็นส่วนหนึ่งกับทาง TodBotRien ทาง Facebook ไม่ว่าจะเป็นผู้ติดตามพันกว่าคนนะครับ แล้วก็ทาง YouTube ที่ TodBotRien เนี่ยเพิ่งทำได้ประมาณ 2 เดือนนะครับ แล้วก็ใน TikTok ประมาณ 5,000 คน ก็ต้องขอบคุณทุกท่านมากนะครับ ที่มาเป็นส่วนร่วมถ้าไม่มีทุกท่านนะครับ มากดติดตามมาสนับสนุน TodBotRien ก็จะไม่มีช่องนี้นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับกำลังใจแล้วก็เราจะเดินทางไปพร้อมๆกัน แล้วไว้เจอกันใหม่นะครับ สวัสดีครับ